อย่าให้หลุดมือ ห้าสัญญาณ ลักษณะนิสัยที่บอกว่าคนนี้ฉลาดทางด้านอารมณ์เหมาะเป็นพ่อหรือแม่ของลูก ความฉลาดทางด้านอารมณ์ควรมีติดตัวไว้ เพราะส่งผลต่อทุกด้านในชีวิต โดยเฉพาะความเหมาะสมที่จะเป็นพ่อหรือแม่ของลูก ด้วยเหตุนี้เราจึงมาบอกสัญญาณและลักษณะนิสัยของคนนี้ ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือมีอะไรบ้างมาดูกันครับ หนึ่ง เอาใจเขามาใส่ใจเราแบบไม่เสแสร้ง สังเกตได้จากการเข้ากับคนอื่นได้ดี เนื่องจากเขามีความสุขจากภายใน จึงสามารถส่งความสุขกับคนรอบข้าง ในทางตรงกันข้าม หากเขาไม่มีความฉลาดทางอารมณ์ ก็ทำให้เขามีปัญหากับคนรอบข้าง อาจเป็นเพื่อนๆ หรือใครก็ตามทุกคนเลย สอง ชอบสำรวจตัวเองว่าทำอะไรผิดพลาดไว้ แล้วแก้ไขปัญหา แสดงว่าเขามีความเข้มแข็ง สังเกตได้เมื่อมีปัญหา เขาจะควบคุมอารมณ์แบบไม่ด่าตัวเองเลย และคนอื่นด้วย สาม ไม่ไหลตามอารมณ์ด้านลบ เขาควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ขี้เกียจ เบื่อ หรืออื่นๆ เพราะเขารู้ว่า อารมณ์เหล่านี้เป็นข้ออ้างในการที่จะทำอะไร ด้วยเหตุนี้ เขาจึงประสบความสำเร็จได้ง่ายในเรื่องที่ทำอยู่ สี่ ควบคุมอารมณ์ในการใช้จ่ายเงิน ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัว หรือไม่มีเงินมากพอ แต่ก็สามารถควบคุมอารมณ์ได้ ที่จะไม่ซื้อสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือสิ่งที่เพิ่มพูนความดี ความเท่ในสายตาผู้คน ซึ่งเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดหนี้ตามมา ห้า อภัยได้ง่าย เขาอภัยคนอื่นได้ง่ายมาก สังเกตจากการควบคุมอารมณ์โกรธหรือเกลียด ซึ่งเป็นอีกหนึ่งนิสัยที่ชี้ว่ามีความฉลาดทางด้านอารมณ์ เหมาะที่จะเลือกเขามาเป็นพ่อหรือแม่ของลูกนั่นเอง เมื่อรับฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้าง สุดท้ายนี้เราขอให้ทุกคนเจอคนที่เหมาะสมกับการที่จะเป็นพ่อเป็นแม่ของลูก หากสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปวิดีโอได้เลย ทางทีมงานยินดีที่จะมาตอบทุกคำถาม รักและห่วงใยคุณอยู่เสมอ สวยหล่อได้ ด้วยเจ็ดวิธีง่ายๆ สร้างความมั่นใจให้ตัวเอง ทุกคนมีดีในตัวเอง และถ้าอยากให้สังคมรับรู้ว่าคุณมีข้อดีขนาดไหน ลองมาฟังเรื่องนี้ศึกษาเพิ่มเติม ในเรื่องของความมั่นใจ ด้วยการก้าวข้ามความกลัวได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ปลูกฝังทัศนคติด้วยการคิดดีกับตัวเอง เช่นว่าเราก็มีดีเหมือนกัน เมื่อมีการมองตัวเองในแง่ดีแล้ว ยังสามารถมองคนอื่นได้ในแง่ดี เพราะว่าการใช้ทัศนคติในการมองตัวเอง คือชุดเดียวกันกับการมองคนอื่นนั่นเอง ข้อที่สอง ไม่เปรียบเทียบกันและพัฒนาข้อดีตัวเอง ทุกคนมีข้อดีและข้อด้อยที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ถ้าหากได้นำข้อด้อยตัวเองนั้นไปเปรียบเทียบกับข้อดีของคนอื่น แน่นอนว่า ย่อมทำให้สูญเสียความมั่นใจ และเพราะฉะนั้นหยุดการเปรียบเทียบและหันมาพัฒนาข้อดีให้ยิ่งขึ้นต่อไป สาม เมื่อคิดจะทำอะไร ให้ลงมือทำในสิ่งที่บอกกับตัวเอง หากคุณได้วางเป้าหมาย เช่นวันนี้จะอ่านหนังสือให้จบ วันนี้จะออกกำลังกาย เมื่อทำได้จริง ก็จะทำให้เกิดความมั่นใจ สี่ รับผิดชอบตัวเองให้ได้มากที่สุด การดูแลตัวเองด้วยการเมตตาตัวเอง หรือรับผิดชอบความฝันของตนเองนั้น แบบไม่ใช้ชีวิตไปวันๆ ห้า เปลี่ยนกิริยาท่าทาง วิธีนี้เป็นการสร้างความมั่นใจจากภายนอก แต่อยู่ได้ชั่วคราวเท่านั้น เริ่มต้นด้วยการใช้สายตาที่มองตรง ไม่ห่อไหล่ หรือหลังตรง รวมไปถึงสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ หก เรียนรู้จากวิธีการที่จะล้มเหลว ความล้มเหลวเป็นเรื่องธรรมดา เพียงรู้จากเหตุการณ์นั้น แล้วพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ เจ็ด ประเมินตัวเองทุกๆวัน คือประเมินและมั่นใจว่าดีขึ้นกว่าเมื่อวานอย่างไร แบบไม่แข่งกับคนอื่นเลย ความมั่นใจฝึกกันได้อย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายนี้เราขอให้ทุกคน สวยหล่ออย่างมั่นใจ หากสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง ยินดีทุกคำถาม รักและห่วงใยคุณเสมอ